เป็นเรื่องน่าเศร้าแต่เป็นความจริงเราอยู่ในระบบทุนนิยม คนรวยจะรวยขึ้น คนจนมักจะจนลง มีโอกาสเหมือนกันที่สถานการณ์จะบีบให้ข้างล่างทนไม่ไหวแล้วต่อสู้ขึ้นมา ต้นทุนของคนรวยครับทุกวันนี้ยิ่งทียิ่งต่ำเราสังเกตได้จากการกู้ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ก็จะได้รับการเสนอเรื่องบัตรเครดิตดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นู่นนี่นั่นอยู่ตลอดซึ่งไอ้คนเหล่านี้ไม่ต้องการเงินเหลือส่วนคนที่ต้องการนะครับจะกู้ทีครับขนาดที่แบบให้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขายังไม่ให้กู้เลยเพราะเครดิตคุณน้อยคนที่ยิ่งเดือดร้อนน่ะยิ่งต้องกู้แพง หนำซ้ำถ้านึกภาพการใช้จ่ายคนรวยครับบินก็ฟรีครับเดินทางไปกินร้านอาหารหรูๆหลายๆครั้งบางครั้งร้านเขาเชิญไปเลยยิ่งรวยยิ่งดังเนี่ยกินฟรีเที่ยวฟรีได้ส่วนลดยิ่งรู้จักคนยิ่งรู้จัก connection ทำธุรกิจยิ่งง่าย ทุกปีการจัดอันดับคนรวยประกาศมามีแต่รวยขึ้นเศรษฐกิจจะดีไม่ดีคนก็รวยขึ้นส่วนถ้าเราไปดูรากหญ้าแล้วรายได้ต่อหัวขึ้นก็จริงแต่แพ้เงินเฟ้อตรงนี้มันยิ่งทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำชัดเจนเป็นทุกที่ไม่ใช่แค่บ้านเรา
ปัญหาเงินเฟ้อสำหรับคนรายได้น้อย ยกตัวอย่างนายกใช้ชีวิตในเมืองหลวง เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สิ้นปีได้ปรับขึ้น ห้าร้อย บาท แต่ค่าข้าวแกงแถวบ้านแพงขึ้นจานละ ห้า บาท ค่ามอเตอร์ไซค์ปากซอยขึ้น สิบ บาท ค่ารถไฟฟ้าขึ้นอีก เจ้าของห้องขอขึ้นค่าเช่า สรุปเงินเดือนที่เถ้าแก่ขึ้นให้ แทบไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเท่าไหร่ แต่ถ้าเงินเดือนไม่ขึ้นเลย ยิ่งซวยหนักเข้าไปอีก
ถ้าเป็นพวกแนวแบบคอมมิวนิสต์หน่อยก็คือเท่าๆกันมีคนกลางแล้วแบ่งแต่ถ้าเป็นทุนนิยมเนี่ยครับเราต้องยอมรับงี้ก่อนว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอาคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ acquire wealth ของทั้งโลกอะครับไป เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ที่เราใช้คำว่าเราต้องเข้าใจและปรับตัวตาม ระบบนี้มันถูกสร้างมาให้เงินน่ะวิ่งเข้าหาระบบทุนคุณมีหน้าที่เลือกอ่ะเอาถ้าเปรียบเทียบคือแทงให้ถูกว่าอะไรที่มันจะเติบโตต่อขึ้นไปการที่คุณไม่เลือกอ่ะคือคุณกำลังลงข้างล่างแล้ว ครอบครัวที่มั่งคั่งเนี่ยสอนลูกหลานเก็บเงินเนี่ยในที่ดินทองคำหุ้นกองทุนทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยเติบโตในระยะยาวทำให้ generation แต่ละ generation ผ่านไปสิ่งที่เขาเก็บความมั่งคั่งของตระกูลเขาอะเยอะขึ้น เอาเงินทั้งหมดปิดหนี้อย่างเดียวซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่คุณต้องอย่าลืมว่าคุณปิดหนี้ไปอะครับคุณประหยัดเงินดอกถูกเงินที่เหลือคุณก็ฝากเงินโอเคมันปลอดภัยก็จริงแต่คุณนึกภาพสิบปีของสองครอบครัวเนี่ยครับครอบครัวที่ฝากเงินอย่างเดียวครับยิ่งทียิ่งทีจะยิ่ง มีมูลค่าของเงินต่อการแลกเปลี่ยนจริงๆน้อยลง จีนเป็นตัวอย่างประเทศหนึ่งที่เปลี่ยนความคิดเรื่องพวกนี้ครับเขาเปลี่ยนวิธีการใหม่หมดเลยเขาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่ใช้ระบบทุนนิยมเปิดรับเทคโนโลยีสังเกตจีนนะใครอยากไปทำธุรกิจให้เข้าหมดเลยแล้วเอาโน้ตฮาวเรียนรู้ครับพัฒนาครับซึ่งเรื่องการเงินไม่ต่างกัน เขามีคำกล่าวว่า ทรัพยากรทั้งโลกครับเพียงพอสำหรับทุกคนครับ แต่ไม่พอสำหรับคนโลภคนเดียวคนที่รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยแล้วฉันไม่ต้องแคร์คนที่เขาไม่มี วันหนึ่งมีโอกาสเหมือนกันที่สถานการณ์จะบีบให้คนที่อยู่ข้างล่างทนไม่ไหวแล้วต่อสู้ขึ้นมา ระบบนี้ก็อาจจะล่มสลายไปเงินอาจจะไม่มีค่าก็ได้แต่ณวันนั้นมันตอบยากว่ามันจะไปถึงขั้นนั้นไหมสิ่งที่เราทำได้วันนี้คือวางแผนการเงินของเราให้ดีที่สุดครับแล้วก็อยู่กับระบบนี้ให้มันมีความสุขแล้วก็ถ้าเหลือพอเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นก็ควรจะแบ่งให้กับสังคมด้วย